พญานาค
นี่ครับแบงค์50ปลอมครับวันนี้โดนอีกแล้ว
แต่อันนี้มันก็ยังบ่นี่
สมุทรปราการครับไหนแบงค์ปลอมครับแบงค์ปลอมอยู่ไหนแม่ นี่พ่อผมโดนพ่อเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับโดนเขาให้มา
นี่ อันนี้ของจริง
ไหนแบงค์ปลอมครับพ่ออันนี้แบงค์แท้
ปลอม
เฮ้ยนี่ปลอมอันนี้แบงค์แท้นะครับ
เนี่ย ไม่ได้ดูแล้ว
เนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวเขาให้มาปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาลงน้ำเลยลงน้ำดูด้วยกันเลยครับเนี่ย แบงค์แท้แบงค์ปลอมเรียบร้อย ไปแล้วครับเห็นไหม อันนี้ไม่เป็นไรนะเนี่ยผมขยำเลยเนี่ยขยำเนี่ยไม่เป็นไร
เขาสิหูบ่เนี่ยมาให้เนาะ
ดูใบนี้นะ
เขามาซื้อก๋วยเตี๋ยวกัน
ขยำ ปึ๊บ
เละตุ้มเป๊ะ
ความแตกต่างครับดูไปเลยขาด อันนี้แบงค์แท้ครับ ไม่เป็นไรครับโดนน้ำ
ผู้ใดสิได้เบิ่งปานนั้น
ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมสมุทรปราการ พระสมุทรเจดีย์ครับ